ทุกภาพทุกเรื่องราว เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จให้กำลังใจในระหว่างก่อสร้างทาง ภายใต้สถานการณ์ที่เต็มไปด้วยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ยังคงตราตรึงในความทรงจำของชายผู้นี้
ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับสะพานบ้านปอนถูกระเบิดอีกครั้งหนึ่งเราก็ เปิดประมูลใหม่ขึ้นอีกปีหนึ่งนะครับแล้วก็สร้างเสร็จพระองค์ก็ได้เสด็จจังหวัดน่านอีกครั้งหนึ่งก็ท่านเสด็จไปไปทอดพระเนตรสะพานท่านเสด็จมาท่านบอกว่าเดี๋ยวจะขอไปดูสะพานหน่อยท่านทิบดีเฉลียวก็ได้เฝ้าถวายรายงานอย่างใกล้ชิด ฮะแล้วผมก็เดินตามท่านทิบดีเฉลียวไป ซึ่งท่านหันมารับสั่งกับผมผมก็ตกใจมาก ท่านถามว่า เพื่อนฉันเป็นไงสบายดีหรือ ผมก็ไม่ทราบว่าท่านพระองค์ทรงหมายถึงอะไรนะครับ จนมีราชองครักษ์มาบอกผมบอกนายช่างพระองค์ถามถึงสะพานนะซ่อมเสร็จแล้วหรือยัง <laughs> ครับผมถึงได้บอกว่าเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ครับ แล้วท่านก็บอกเนี่ยมาน่านทีไรเนี่ยจะต้องมาเยี่ยมเขา เพราะเขาเปรียบเสมือนพระสหายเป็นพระราชดำรัสที่ชาวกรมทางหลวงภาคภูมิใจมาก
แม้การก่อสร้างเส้นทางสายนี้จะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ยังคงเสด็จเยี่ยมราษฎรและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ถึงสามครั้ง
พระองค์ทรงห่วงใยประชาชน แม้แต่เมื่อวานเย็นผอคอได้ยิงปืนเข้ามา ในพื้นที่ที่พระองค์จะเอาเฮลิคอปเตอร์ไปลงนะฮะพระองค์ยังไม่เปลี่ยน การที่จะเสด็จพระราชดำเนินมา มาเยี่ยมพวกผมทางครับ ซึ่งก็ทำให้ผมเนี่ย ประทับในพระบารมี